الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานฮิดายะห์ให้กับเราประทานเนียมะห์และอากาศที่เราหายใจให้กับเราเพื่อที่เราจะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์และเพื่อที่เราจะได้ทำการเคารพภักดีต่อพระองค์และขอบคุณต่อพระองค์ให้มากๆซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ทรงโปรดสร้าง สิ่งที่เป็น ธรรมชาติต่างๆมากมายและอัลลอฮ์นั้นได้ ประทานอัลกุรอานให้กับเราซึ่งเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงความมีอยู่จริงของอัลลอฮ์และเครื่องหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องหมายที่อยู่ในธรรมชาติที่เป็นจักรวาลและก็ธรรมชาติที่เป็นอัลลอฮ์นั้นสร้างให้เป็นเครื่องหมายซึ่งบ่งบอกถึง ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นทั้ง ลมแล้วก็ ภูเขาแม่น้ำหรือว่าทะเลนะครับและก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธรรมชาตินั้นอัลลอฮ์นั้นสร้างเพื่อที่จะให้เรานั้นมองดูและพิจารณาว่าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่และสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้มาได้อย่างไร และก็อัลลอฮ์นั้นได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อันนะฮ์นะครับในตอนต้นๆของซูเราะห์อันนะฮ์ตั้งประมาณถึงอายะห์ที่ประมาณ14 15 16นั้นอัลลอฮ์บอกถึงความธรรมชาติต่างๆที่เราสร้างมาไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นสีสันต่างๆและก็ภูเขานะครับแล้วก็ทะเลอะไรต่างๆซึ่งในอายะห์ที่14อัลลอฮ์นั้นได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะฮุวัลลซีซัครัลบะฮรลิตะกุลูมินฮุละฮมันฏอริยัวตัสตัคริจูมินฮุฮิลยะตันตัลบะซูนะฮาวะตะรัลฟุลกะมะวาคิรฟีฮิวะลิตับตะกูมินฟัฎลิฮิวะละอัลละกุมตัชกุรูน และพระองค์นั้นคือผู้ทรงได้ทำให้ ท้องทะเลนั้นเป็นประโยชน์สำหรับสู่เจ้าซึ่ง วะฮุวัลลซีซัครัลบะฮรลิตะกุลูมินฮุละฮมะซึ่งเพื่อที่สู่เจ้านั้นจะได้รับประทานอาหารที่อร่อยที่มันเนื้อนุ่มๆและเป็นอาหารที่สดที่เราจะทิ้งไว้ นานๆไม่ได้มันจะเสียหายมันจะเน่านะครับเพราะนั้นก็คืออัลลอฮ์นั้นได้สร้างทะเลมาแล้วก็เพื่อที่เราจะได้รับประทานเนื้อปลาที่สดๆอร่อยนะครับมีรสชาติดีๆและมีประโยชน์มากมาย ละฮมันตอริยังวะตัสตัคริยูและก็เพื่อสู่เจ้านั้นจะได้ นำเอา หอยมุกนะครับหอยมุกออกมาจาก ข้างในก้นบึ้งของทะเลเพื่อที่เรานั้นจะได้เอามาสวมใส่ตัลบาซูนะฮะและก็เจ้าจะได้เห็นเจ้าก็ได้เห็น เรือนะครับที่มันฝ่าลงไปในทะเลมันฝ่าคลื่นฝ่าน้ำนั่นนะครับมันแหวกน้ำแหวกคลื่นไปในทะเลแล้วก็แหวกอากาศไปในทะเลนั้นวะตะรัลฟุลกะมาวาคิรฟีฮิวะลิตับตะกูมินฟัฎลิฮิและเพื่อสู่เจ้านั้นจะได้ จะได้แสวงหาความโปรดปรานจากพระองค์ในตามสิ่งเหล่านี้นะครับ เพื่อเอามาใช้ในเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันในการดำรงชีวิตและเพื่อที่เราจะได้วะลิตาบตะกูมินฟัฎลิฮิวะละอัลละกุมตัชกุรูนและเพื่อสู่เจ้านั้นจะได้ขอบคุณต่อพระองค์ในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงประทานให้กับเราในการดำรงชีวิตนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักนะครับและอัลกุรอานซูเราะห์ยูซุฟอายะห์ที่105นะครับอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวว่าวะกะอัยยิมินอายะตินฟิสสมาวาติวัลอัรฎยะมุรูนะอะลัยฮาวะฮุมอันฮามุอริดูนและมันมีมากมายขนาดไหนแล้วนะครับวะกะอัยยิมินอายะตินฟิสสมาวาติวัลอัรฎซึ่งเป็น มันมีมากมายในท้องฟ้าและแผ่นดินนั้นซึ่งเครื่องหมายนะครับ ซึ่งเครื่องหมาย วะกะอัยยิมินอายะตินฟิสสมาวาติวัลอัรฎยะมุรูนะอะลัยฮาซึ่งเครื่องหมายธรรมชาติต่างๆที่เราสร้างมานั้นมันเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่มนุษย์นั้นเดินผ่านไปหมายถึงว่าใช้ชีวิตสัมผัสกับสิ่งธรรมชาติเหล่านี้เช้าแล้วเช้าเย็นนะครับเช้าเที่ยงเย็นหรือกลางคืนนะครับวนเวียนไปทุกวันทุกวันเนี่ยแต่ว่ายะมุรูนะอะลัยฮาวะฮุมอันฮามุอริดูนแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นพวกเขานั้นก็หลีกเลี่ยงหันห่างไม่ยอมใช้ไม่ยอมคิดนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นั้นอัลลอฮ์สร้างมานั้นเป็นเครื่องหมายนะครับและในอายะห์หนึ่งนะครับอายะห์อัลลอฮ์นั้นได้ตรัสว่า วะฟิลอัรฎิอายาตุลลิลมูกินีนและ ในแผ่นดินนั้นมันมีเครื่องหมายมากมายนะครับเครื่องหมายมากมายเลยที่เราสร้างมาซึ่งเป็นสัตว์สีต่างๆหรือก็มนุษย์สัตว์ที่ใช้ มีรูปร่างต่างๆแล้วก็พืชนะครับอาหารผลไม้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องหมายและในตัวในสรีระของเราเองและ ในจักรวาลในกาแล็กซีต่างๆนั้นน่ะมันมีเครื่องหมายนะครับฟิลอาร์ดิอายาตุนลิลมูกินีนเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่มีความอะไรครับมีความมั่นใจนะครับเมื่อเขาดูแล้วเนี่ยเพราะนั้น เขาก็จะมั่นใจเพราะนั้นเราเนี่ยครับเมื่อเราไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆท่องเที่ยวตามสถานที่ที่เป็นสิ่งที่เขาสร้างมาที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่ว่าน้ำตกหรือว่าภูเขาหรือว่าทะเลหรือว่าอะไรต่างๆนะครับให้เรานั้น เมื่อมันเป็นสิ่งที่สวยงามที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ในเมืองนะครับเราก็จะต้องอะไรนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์พยายามดูที่ว่าอัลกุรอานนั้นบอกกับเรื่องเหล่านี้ว่าอย่างไรนะครับว่าอัลลอฮ์บอกไว้เกี่ยวกับภูเขาว่าอย่างไรเกี่ยวกับทะเลว่าอย่างไรนะครับเพราะเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้มาแล้วก็นึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้เพิ่มความมั่นใจนะครับยะกีนลิลมูกีนีนหมายถึงว่าเพื่อเป็นเครื่องหมายสำหรับผู้ที่มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นเมื่อเรา มองธรรมชาติเนี่ยนะครับแล้วเราก็คิดใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์มันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับเราและทำให้เรามีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และทำให้เรานั้นสามารถที่จะยับยั้งสิ่งที่เป็นความเลวทรามได้แล้วก็ทำให้เรานั้นพยายามที่จะหลีกห่างจากสิ่งที่เป็นฟิตนะห์ล่อลวงต่างๆในโลกดุนยานะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นนะครับเป็นมุมินที่เดินทางท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆและก็ใช้ ความคำแนะนำจากอัลลอฮ์นะครับเตาญิฮาดแล้วก็สิ่งที่อัลลอฮ์นั้นแนะนำเรามาในอัลกุรอานนั้นน่ะ ให้เรานั้นเอามาคิดใคร่ครวญนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้มีความมั่นใจต่ออัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นหาไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะเป็นเหมือนกับคนที่ไม่มีฮิดายะห์เขาไปเที่ยวแล้วเขาก็ดูแล้วก็เฮฮาแล้วก็ดื่มเหล้าแล้วก็สนุกสนานนะครับใส่ชุดที่ทำให้เป็นฟิตนะห์นะครับคนฝรั่งหรืออะไรนั้นก็ใส่ชุดต่างๆเพื่อที่จะให้เป็นฟิตนะห์ แล้วก็ คนที่ไปเที่ยวก็ ไปสูญเสียอีหม่านตรงนั้นนะครับไปทำลายอีหม่านของเขาตรงนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นจะต้อง มองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยความ ตรึกตรองนะครับแล้วก็ใคร่ครวญเพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่ ขาดทุนนะครับในการที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆแล้วเราก็มองแล้วผ่านไปมองแล้วผ่านไปไปท่องเที่ยวกี่ครั้งสี่ครั้งแล้วก็อีมานก็ไม่เพิ่มขึ้นความตักวาต่ออัลลอฮ์ความยิ่งใหญ่ความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ก็ไม่เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะต้องทบทวนตัวเองนะครับว่าเรานั้นเป็นมุมินเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์ให้กุรอานกับเราแล้วก็สร้างสิ่งเหล่านี้ที่เป็นธรรมชาตินี้อัลลอฮ์บอกว่าให้เรานั้นมองดูและคิดใคร่ครวญว่า ร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลันซุบฮานะกะฟะกีนาอาซาบันนารเมื่อเรามองแล้วเราก็จะบอกว่าโอ้พระผู้เป็นของเรา ผู้ทรงบริสุทธิ์พระองค์ไม่ได้ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้มาที่สวยงามต่างๆเหล่านี้ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้นะครับไม่ว่าขุนเขาทะเลหรือว่าน้ำตกหรืออะไรต่างๆนั้นอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมาโดยไร้จุดมุ่งหมายร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลันซุบฮานะกะพระองค์เป็นผู้ทรงบริสุทธิ์ไม่ทำอะไรที่เป็นไร้สาระไม่ทำอะไรเล่นๆทำอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับเพราะฉะนั้น ร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลันซุบฮานะกะมหาบริสุทธิ์เป็นของพระองค์ฟะกินาอาซาบันนาดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องเรานะครับให้เราพ้นจากการลงโทษในไฟนรกในวันกิยามะฮ์ด้วยเถิดเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ผูกพันกับอาคิเราะห์ตลอดนะครับเราไปทำอะไรก็ตามแต่ขอให้ทุกๆนาทีของเรานั้นผูกพันเชื่อมโยงกับอาคิเราะห์ไม่ว่าเราจะทำอะไรในการมองในการคิดในการอะไรนั้นมันจะเชื่อมโยงไปสู่อาคิเราะห์ทั้งหมดมันจะส่งผลไปสู่อาคิเราะห์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้น มีจิตใจแล้วก็มีอีมานที่ตื่นตัวนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตไปวันๆแล้วก็นมาดก็นมาดแบบว่าไม่ได้หวังผลอะไรนะครับนมาดให้แล้วแล้วไปนะครับขอให้เรานมาดนั้นตั้งใจให้ทุ่มเทตั้งใจเพื่อให้ได้มาซึ่งความ สมาธินะครับและเพื่อที่การละหมาดของเรานั้นจะได้ส่งผลสู่พฤติกรรมของเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความตักวาต่ออัลลอฮ์และไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งห้ามนะครับและปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้นะครับหวังว่าอัลลอฮ์ทรงโปรดฮิดายะห์เราและลูกหลานของเราและพี่น้องของเราและมุสลิมทั้งหลายนั้นให้มีความให้กลับมาหาอัลลอฮ์นะครับและให้มาทำการเตาบะห์ตัวกับตัวกับใจในสิ่งที่เขาพลาดไปแล้วนะครับแล้วก็ อัลลอฮ์นั้นทรงรอนะครับว่า บ่าวของพระองค์นั้นจะกลับตัวเมื่อไหร่และอัลลอฮ์จะทรงโปรดดีใจมากที่บ่าวของอัลลอฮ์นั้นนะครับกลับมาหาพระองค์อะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะ